คนที่ไหนเนี่ย
ร้อยเอ็ดครับผม
ฮะ
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสามครับ เอาเงินมา โอ้ กระเป๋า
ตำรวจตรวจอยู่เห็นไหมเนี่ย มีบัตรไหมพกบัตรอะไรไหม
บัตรประชาชนนะครับ
นะ มีไหม
มีครับผม
อายุเท่าไหร่หน่อย
สี่ศูนย์ปีนี้ก็หกสามน่าจะประมาณย่างยี่สิบสามครับผม
สาม คนร้อยเอ็ด
ครับผม
เดี๋ยวดูในรถ
ครับ
ไหนแล้วโซเฟอร์ซื้อน้ำ
ครับผม
ผ่านบ่อยไหมเส้นนี้
บ่อยครับผมมาเมื่อวานก็ถามอยู่ว่าด่านไม่ตั้งนี่ไง <laughs>
อยากเจอด่าน
ใช่ครับพอดีจะจะได้ตรวจด้วยว่ามัน
เอาอยาก
เจอบ่อยครับพวกผมเจอบ่อย
อยากตรวจไปหาพี่แล้วป่ะ
โอเคครับ
พี่ก็ตรวจ
เจอบ่อยอยู่ยูเทิร์นกลับรถแถวนี้ก็เจอ
ไปไปหาพี่แล้ว
ตาล็อกรถ ไปไปเงี้ยว ตรวจเยี่ยวมั้งครับ
อ๋อโอเคเอามา
นี่ห้องน้ำไหมวะ หมู่บ้านยังถามแล้ว
ไอ้ฝรั่ง
<laughs> เอา
นู่นเลยเนาะหลังมันเลยหลังมันสีดำ
เอานึกว่าจะเข้าห้องน้ำ
ไปห้องน้ำ นี่ห้องน้ำอ่ะ น้ำน้ำอ่ะ
ตัวผู้เดียวปะ ตัวผู้เดียว ส่งโจรแต่โดนใจ
เป็นจังหวัดอะไรน้องเนี่ย
ร้อยเอกครับผม ผมยอมเฮี้ยงแค่
แม่หาอยู่ที่ร่มนี่นะ
<laughs> แดดครับแดดทุกวันนี้โอ้ทำงานก็เจอแดดแล้วครับ โอ้ย ครับผม ถ้ามันเจอจะเป็นกี่ขีดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟัง
โอ้โหเด้งแล้วเด้งแล้ว สองขีด
กินยัง
ขึ้นแล้ว
กี่ขีด
สองขีดนี่ผ่านนะ
สองขีดสอง
สอง ขีดไม่อยู่ไหนอ๋อ เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่าง <laughs> เสียทิ้งได้นะ
ทิ้งตัวทิ้งไปเลย แต่เราไม่มีสารนะ
ไม่มีครับผม
ไปเชิญครับ
เจอบ่อยครับไม่รู้โดนเรียกตัวทุกที
เขาสุ่มสุ่มตัวเฉยๆสุ่มตัว
<laughs> ประจำครับธรรมดาครับช่าง ส่วนมากผมก็เจอแบบนี้ช่างเรียกแต่ช่าง เอาก็ว่าจะตารถถ่าโอ้ ยังอุดหนุนน้ำ <laughs> พวกตำรวจกูสั่นป่านมีความผิดแก
เอา
<laughs> โอ้วัน
ตื่นซื่อดอก ร่างเลยล่ะ
บวนไหน ได้ดอกสี่นาที <laughs>